สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆกัน ฉันอยากจะฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะคะ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจน่ารักน่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบแต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่จากวงการสุขภาพ ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Johnson Johnson หรือ J and J เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขโดยรวมนี่ออกมาเอ่อดูดีทีเดียวนะคะ
ครับ ทั้งรายได้ทั้งกำไรก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้ แต่มีตัวเลขหนึ่งที่มันแบบโดดขึ้นมาเลย คือกำไรต่อหุ้นตามมาตรฐานบัญชีหรือ GAAP อี พี เอส พุ่งไป เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน
ค่ะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากจริง ๆ
ใช่ไหมครับ ตัวเลขมันชวนให้ว้าวมาก แต่เอ๊ะ เหมือนปฏิกิริยาตลาดหุ้นช่วงแรก ๆ กลับดู เออ ยังไงดีล่ะ ไม่ได้ตอบรับเต็มที่เท่าไหร่ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ เอาล่ะ เรามาขุดคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นดีกว่า
ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันอย่างละเอียดเลยนะคะ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาส สาม ของ J and J แล้วก็ทิศทางที่บริษัทกำลังจะไปต่อ โดยเราจะอิงจากข้อมูลหลายส่วนเลย ทั้งรายงานผลประกอบการตรงๆ ข้อมูลจากการแถลงกับนักลงทุน
ครับผม
บทวิเคราะห์จากแหล่งข่าวการเงินที่น่าเชื่อถือ แล้วก็พวกประกาศสำคัญต่างๆ ของบริษัทเอง เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่งเอาแก่นสำคัญออกมาให้เข้าใจผลงานล่าสุด กลยุทธ์หลัก แล้วก็ภาพอนาคตของ J and J ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
สิ่งที่น่าติดตามนะคะ ก็คือเราจะได้เห็นภาพรวมผลประกอบการแบบเจาะลึก แล้วก็ลงรายละเอียดในแต่ละหน่วยธุรกิจอย่าง Innovative Medicine กับ MedTech รวมถึงเรื่องใหญ่เลยคือการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ การแยกธุรกิจ Orthopedics ออกไป แล้วก็สถานะการเงินกับแนวโน้มปี สองพันยี่สิบหก ด้วยค่ะ
ครบถ้วนเลยครับ งั้นเราเริ่มที่ภาพรวมผลประกอบการกันก่อนเลย ตัวเลขหลักๆ ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ยอดขายรวมทั่วโลกนะคะ ไตรมาส สาม อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือโตขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน
อือหือ
ซึ่งถือว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้นิดหน่อยค่ะ
เขาคาดกันที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดหก พันล้าน
ก็คือ beat คาดการณ์ไปได้ ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องกำไร ตัวเลข GAAP E P S ที่ สองจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์ โต เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์อย่างที่คุยกันตอนต้น อันนี้คือสูงมาก แต่ตัวเลขที่นักลงทุนมักจะโฟกัสมากกว่าในการวัดผลงานปกติ คือ adjusted E P S ค่ะ หรือกำไรต่อหุ้นปรับปรุง
อ๋อ ตัวปรับปรุง
ใช่ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ เติบโต สิบห้ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวนี้ก็ยังสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์เหมือนกัน เขาคาดไว้ สองจุดเจ็ดหก ดอลลาร์
โห แต่ตัวเลข GAAP E P S ที่โต เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับ Adjusted E P S ที่โต สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะครับ มันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ หรือว่ามีรายการอะไรพิเศษพิเศษเข้ามาในไตรมาสนี้
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยค่ะ คือความแตกต่างขนาดใหญ่เนี่ย มันก็บ่งชี้ว่าน่าจะมีรายการพิเศษบางอย่าง ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานปกติเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อครับ
ซึ่งอาจจะเป็นกำไรจากการขายสินทรัพย์ หรือการเปลี่ยนแปลงทางบัญชีอะไรแบบนี้ค่ะ ที่กระทบตัวเลข GAAP แต่ว่ามันไม่ได้สะท้อนประสิทธิภาพการทำกำไรจากธุรกิจหลักจริงๆ
เข้าใจละ
ค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่นักวิเคราะห์กับนักลงทุนมักจะมอง adjusted E P S เป็นหลัก เพราะมันตัดรายการพวกนี้ออกไปทำให้เห็นภาพการเติบโตของธุรกิจจริง ๆ ชัดกว่า ซึ่งการที่ adjusted E P S ยังโตได้ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สูงกว่าคาดเนี่ย ก็ถือเป็นสัญญาณที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่ดีค่ะ
ครับผม
อ้อ อีกจุดที่น่าสนใจคือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ถ้าเราดูการเติบโตจากการดำเนินงานจริง ๆ หรือ operational growth ที่ตัดผลกระทบค่าเงินออกไป ยอดขายจะโตอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ น้อยกว่าตัวเลข reported growth ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แสดงว่าค่าเงินดอลลาร์ที่อาจจะอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่น ๆ เนี่ย ก็ช่วยหนุนตัวเลขยอดขายอยู่บ้างนิดหน่อยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าโดยรวมจริง ๆ ผลงานหลักๆ ก็ยังแกร่งกว่าที่คาดไว้ ทีนี้เราลองไปเจาะในแต่ละกลุ่มธุรกิจกันบ้าง เริ่มที่กลุ่ม Innovative Medicine เลยครับ ธุรกิจยานวัตกรรมทางการแพทย์ กลุ่มนี้เป็นหัวใจสำคัญของ J&J เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่ม Innovative Medicine นี่ใหญ่สุดเลย สร้างยอดขายไป สิบห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสนี้
โห เยอะมาก
ค่ะ การเติบโตจากการดำเนินงานอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าดูเผินๆอาจจะเอ๊ะไม่ได้สูงมากนักเมื่อเทียบกับภาพรวม แต่จุดสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ กลุ่มนี้กำลังเจอกับแรงต้านสำคัญมาก
อืม แรงต้านจากอะไรครับ
จากการแข่งขันของยาชีววัตถุคล้ายคลึง หรือ biosimilar ของยา Stelara ค่ะ ซึ่งเป็นยาโรคภูมิคุ้มกันที่เคยเป็นดาวเด่นของบริษัท ผลกระทบนี่แรงมากนะคะ มันฉุดการเติบโตของทั้งกลุ่ม Innovative Medicine ลงไปถึงประมาณ พันเจ็ดสิบ basis point
พันเจ็ดสิบ เยอะมากนะครับนั่น
ค่ะ คิดเป็นประมาณ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ points เลยทีเดียวค่ะ
สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ point นั่นมันมหาศาลมาก แสดงว่าถ้าไม่มีผลกระทบจาก Stelara เนี่ย กลุ่ม Innovative Medicine จริง ๆ น่าจะโตได้เกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยสิครับ แล้วอะไรมาช่วยพยุงการเติบโตไว้ได้ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวที่มาช่วยกอบกู้สถานการณ์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยคือกลุ่ม Oncology หรือยารักษามะเร็ง
อ๋อ กลุ่มมะเร็ง
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เติบโตจากการดำเนินงานสูงถึง สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์โดดเด่นมาก ๆ ค่ะ ปัจจัยหลัก ๆ ก็มาจากการที่ยาหลายตัวเนี่ยสามารถชิงส่วนแบ่งตลาดมาได้เพิ่มขึ้น การขยายการเข้าถึงยาในศูนย์รักษาต่างๆ แล้วก็การเปิดตัวยาใหม่ ๆ ที่ได้รับการตอบรับดี
ยาตัวไหนเด่นๆ บ้างครับ
ก็มี Darzalex ที่ยังแรงอยู่ Erleada แล้วก็พวกรุ่นใหม่อย่าง Carvykti Tecvayli Talvey แล้วก็ Rybrevant Lazcluze ค่ะ ที่เริ่มสร้างยอดขายได้แบบมีนัยสำคัญ จริง ๆ มีแบรนด์ยาถึง สิบเอ็ด แบรนด์ในกลุ่มนี้เลยนะคะ ที่ยังโตเป็นเลข สอง หลักได้อยู่
สุดยอดไปเลยครับ กลุ่ม Oncology นี่ แล้วกลุ่มยาอื่น ๆ ใน Innovative Medicine ล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ค่ะ กลุ่ม Neuroscience หรือยากลุ่มระบบประสาทก็ทำผลงานได้ดีนะคะ โต สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์จากการดำเนินงาน มี Spravato เป็นตัวชูโรง แล้วก็ได้แรงหนุนจากการเข้าซื้อยา Caplyta ต้นปีด้วย
อ๋อ ที่เพิ่งซื้อมา
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่ม Immunology อย่างที่บอกไปยอดขายจากการดำเนินงานลดลง สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์หลักๆ ก็เพราะ Stelara เลย แล้วก็มีเรื่องปรับปรุงระบบจ่ายยา Part D ในสหรัฐเข้ามาด้วยนิดหน่อย
ครับผม
ขณะที่กลุ่ม Pulmonary Hypertension หรือ พี เอช ยารักษาโรคความดันหลอดเลือดปอดสูง ยังโตได้จากยา ยู พี ที อาร์ วี ส่วนกลุ่ม Infectious Diseases หรือยาโรคติดเชื้อ ยอดขายลดลงนิดหน่อยค่ะ สุดท้ายกลุ่ม Cardiovascular Metabolism Other พวกยาหัวใจหลอดเลือด Metabolism อื่น ๆ ก็ยังโตได้จาก Xarelto แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณเสียส่วนแบ่งตลาดไปบ้างเหมือนกันค่ะ
ภาพรวม Innovative Medicine ชัดเจนขึ้นมากครับ แม้จะมีแรงกดดันหนักจาก Stelara แต่ก็ยังมีส่วนอื่นมาช่วย โดยเฉพาะ Oncology ที่แกร่งจริง ๆ ทีนี้ขยับมาดูอีกเสาหลักหนึ่ง คือกลุ่ม MedTech หรือเทคโนโลยีทางการแพทย์บ้าง กลุ่มนี้เป็นยังไงครับ
กลุ่ม MedTech ทำยอดขายได้ แปดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ค่ะ เติบโต หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ตามรายงาน หรือ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ถ้าดูจากการดำเนินงาน ซึ่งก็ถือว่าโตได้ดีสม่ำเสมอนะคะ
ครับ
กลุ่มที่โดดเด่นที่สุดเลยคือ Cardiovascular ค่ะ กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดที่โตสูงถึง สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์จากการดำเนินงาน
หัวสูงทีเดียว
ค่ะ ปัจจัยสำคัญก็มาจากจำนวนหัตถการหรือการรักษาในกลุ่มนี้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การดำเนินงานเชิงพาณิชย์ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็แน่นอนค่ะผลจากการเข้าซื้อกิจการสำคัญ สอง แห่ง คือ Abiomed เจ้าของเครื่องช่วยหัวใจ Impella
อ๋อ Abiomed กับอีกที่คือ
Shockwave ค่ะ ผู้พัฒนาระบบสลายนิ่วหรือหินปูนในหลอดเลือดด้วยคลื่นเสียง ทั้งสองธุรกิจนี้โตระดับเลข สอง หลักเลยนะคะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์เดิมในกลุ่ม Electrophysiology อย่างพวกเทคโนโลยี Mapping สร้างแผนที่หัวใจ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง VariPulse กับ TruePulse ก็ช่วยหนุนด้วยค่ะ
การซื้อ Abiomed กับ Shockwave นี่ดูเป็นการลงทุนที่ เอ่อคุ้มค่ามากเลยนะครับ และกลุ่มอื่นๆใน MedTech ล่ะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Orthopedics หรือกระดูกและข้อที่กำลังจะมีข่าวใหญ่ตามมา กลุ่มนี้ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ กลุ่ม Orthopedics มียอดขายเพิ่มขึ้น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ตามรายงานหรือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์จากการดำเนินงาน ซึ่งก็ดูเป็นการเติบโตที่เอ่อค่อนข้างช้ากว่ากลุ่มอื่น ๆ ใน MedTech นะคะ
อืม ใช่ครับ
แม้ว่าบริษัทจะพยายามดันนวัตกรรมใหม่ อย่างแพลตฟอร์ม Emphasis สำหรับผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก Vault สำหรับอุปกรณ์ยึดตรึงกระดูก แล้วก็หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเข่า v l e s กับข้อเข่า Attune
ครับ
เห็นมีตัวใหม่ออกมาเรื่อย
ใช่ค่ะ แต่กลุ่มนี้ก็ยังเจอกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งปัญหาเรื่องสินค้าคงคลังในบางพื้นที่ แรงกดดันราคาจากการจัดซื้อยารวมกลุ่ม หรือ วี บี พี ในจีน ที่เป็นนโยบายรัฐบาลที่กดราคาลง แล้วก็การแข่งขันที่แรง โดยเฉพาะในกลุ่ม Spine หรือกระดูกสันหลัง ที่ยอดขายทั่วโลกลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ๆ อืม ผลงานที่ดูโตช้ากว่าส่วนอื่น แล้วก็มีความท้าทายเฉพาะตัวแบบนี้ พอจะทำให้เข้าใจบริบทของการตัดสินใจใหญ่ที่ตามมาได้เหมือนกันนะครับ แล้วกลุ่ม Surgery กับ Vision ล่ะครับ เป็นอย่างไรบ้าง
กลุ่ม Surgery โดยรวมโต สามจุดสามเปอร์เซ็นต์จากการดำเนินงานค่ะ มีจุดแข็งที่กลุ่ม Biosurgery ที่โตถึง เก้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็กลุ่ม Endocutters หรือเครื่องมือตัดเย็บอัตโนมัติ ก็โต สามเปอร์เซ็นต์จากผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ แต่กลุ่ม Energy หรือเครื่องมือจี้ห้ามเลือดเนี่ย ยอดขายลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะการแข่งขันสูงขึ้น และก็เจอผลกระทบ วี บี พี ในจีนเหมือนกัน ส่วนใน General Surgery พวกกลุ่ม Wound Closure หรือผลิตภัณฑ์ปิดแผลอย่างไหมเย็บพิเศษพิเศษก็ยังโตได้ดีค่ะ
โอเคครับ
สุดท้ายคือกลุ่ม Vision ที่โตแข็งแกร่ง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากการดำเนินงานค่ะ ทั้งส่วน Contact Lens ที่ได้แรงหนุนจาก Acuvue Oasys One Day แล้วก็การปรับราคา กับส่วน Surgical หรืออุปกรณ์ผ่าตัดตา ก็ได้ประโยชน์จากนวัตกรรมเลนส์แก้วตาเทียมรุ่นใหม่ๆ อย่าง Tecnis PureSee Odyssey Eyhance ที่ช่วยให้คนไข้มองเห็นดีขึ้นหลังผ่าตัดต้อกระจกค่ะ
ขอบคุณสำหรับรายละเอียดครับทำให้เห็นภาพรวมแต่ละกลุ่มชัดเจนมาก ทีนี้มาถึงประเด็นใหญ่ที่หลายคนจับตาครับ การประกาศแผนจะแยกธุรกิจ Orthopedics หรือที่รู้จักกันในชื่อ DePuy Synthes ออกไปเป็นบริษัทใหม่เลย เรื่องนี้มีรายละเอียดความคืบหน้าอย่างไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลย J&J ประกาศว่าจะแยก DePuy Synthes ออกมาเป็นบริษัทจดทะเบียนอิสระ คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนค่ะ
อ๋อ ปีครึ่งถึง สอง ปี
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักที่ J&J ให้ไว้คือเขาเชื่อว่านี่เป็นแนวทางที่ดีที่สุด ที่จะปลดล็อกศักยภาพของทั้งสองส่วนเลย ทั้งตัว DePuy Synthes เองที่จะได้บริหารจัดการตัวเองแบบคล่องตัว มุ่งเน้นตลาด Orthopedics ได้เต็มที่ แล้วก็ตัว J&J ที่จะเหลืออยู่ ก็จะสามารถทุ่มทรัพยากรและสมาธิไปที่กลุ่มธุรกิจที่โตสูง ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมได้ชัดเจนขึ้น
ครับผม
โดยเฉพาะ หก กลุ่มหลักที่เหลือค่ะ คือ Oncology Immunology Neuroscience Cardiovascular Surgery แล้วก็ Vision ค่ะ
การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่นี้ดูสมเหตุสมผลในเชิงกลยุทธ์นะครับ เพื่อให้โฟกัสชัดขึ้น แต่ในมุมนักลงทุน การแยกธุรกิจที่ถึงแม้จะโตช้า แต่ก็ใหญ่พอสมควรอย่าง Orthopedics ออกไปเนี่ย มันมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องพิจารณาไหมครับ เช่น อาจจะกระทบกับกระแสเงินสดโดยรวมหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนว่าการแยกธุรกิจใหญ่ออกไปย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แต่ J&J เขามองว่านี่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะคะ ที่จะทำให้บริษัทที่เหลืออยู่เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นในระยะยาว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับลำดับความสำคัญในการจัดสรรเงินทุนของบริษัท
อ๋อ เขามีลำดับความสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยคือ ลงทุนภายในเพื่อการเติบโตหรือ organic growth อันดับ สอง คือจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอและแข่งขันได้ ซึ่ง J&J ก็เพิ่งประกาศจ่ายปันผลไตรมาสล่าสุด หนึ่งจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้น
ครับ เห็นว่าจ่ายต่อเนื่องนานมาก
ใช่ค่ะ ตอกย้ำสถิติการจ่ายและเพิ่มปันผลต่อเนื่องยาวนานถึง หกสิบสอง ปีเลยทีเดียว อันดับ สาม คือการลงทุนใน เอ็ม แอนด์ เอ หรือการควบรวมกิจการที่มีคุณภาพ และสุดท้ายคือการซื้อหุ้นคืนค่ะ
โอ้โหหกสิบสอง ปีนี่สุดยอดจริง
ค่ะ การแยก Orthopedics ออกไปเนี่ยอาจจะทำให้ J&J มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการพิจารณา เอ็ม แอนด์ เอ ที่จะมาเสริมความแกร่งใน หก กลุ่มธุรกิจหลักที่เหลือได้ในอนาคตนะคะ
ๆ น่าสนใจครับ แล้วสถานะทางการเงินโดยรวมณสิ้นไตรมาส สาม เป็นไงบ้างครับ ดูแข็งแกร่งพอจะรองรับแผนต่างๆ รวมถึงการจ่ายปันผลต่อเนื่องไหมครับ
สถานะการเงินยังแข็งแกร่งดีอยู่ค่ะ ณ สิ้นไตรมาส สาม เนี่ย J&J มีเงินสดและหลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดรวมกันประมาณ สิบเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่มีหนี้สินรวมประมาณ สี่สิบหกพัน ล้านดอลลาร์
อืมหนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ ทำให้มีหนี้สินสุทธิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่จัดการได้ค่ะ เมื่อเทียบกับขนาดบริษัทและกระแสเงินสดที่เขาสร้างได้ โดย เก้า เดือนแรกของปีนี้ บริษัทสร้างกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ได้ถึงประมาณ สิบสี่พัน ล้านดอลลาร์
โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ ในไตรมาส สาม นี้ก็มีการลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ไป สามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ รวม สิบจุดสี่ พันล้านตั้งแต่ต้นปี แล้วก็จ่ายปันผลไป สามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ รวม เก้าจุดสาม พันล้านตั้งแต่ต้นปี ตัวเลขพวกนี้ก็สะท้อนความสามารถในการสร้างเงินสด แล้วก็ความมุ่งมั่นในการลงทุนเพื่ออนาคต ควบคู่ไปกับการตอบแทนผู้ถือหุ้นค่ะ
ดูมั่นคงดีครับ ทีนี้มองไปข้างหน้ากันบ้าง J&J มีการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือคาดการณ์สำหรับทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และก็สำหรับปี สองพันยี่สิบหก อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งปีนะคะ J&J ได้ปรับเพิ่มคาดการยอดขายขึ้นเล็กน้อย มาอยู่ในช่วง เก้าสิบสามจุดห้า เก้าสิบสาม จุดเก้า พันล้านดอลลาร์ คิดเป็นการเติบโตราวๆ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ถึง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อือหือ
แต่ในส่วนของ adjusted อี พี เอส ยังคงคาดการไว้เท่าเดิมนะคะ ที่ สิบจุดแปดศูนย์ สิบจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ หรือโต แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
อ้าว ยอดขายเพิ่มแต่กำไรเท่าเดิม
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือ แม้จะคงคาดการ อี พี เอส ไว้เท่าเดิม แต่จริง ๆ แล้วบริษัทต้องเจอภาระภาษีที่สูงกว่าที่คาดไว้ตอนแรกค่ะ แสดงว่าผลการดำเนินงานพื้นฐานจริง ๆ อาจจะดีกว่าที่เคยคาดไว้เล็กน้อยด้วยซ้ำก็เลยยังคงตัวเลขคาดการกำไรไว้ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การที่คงคาดการกำไรไว้ได้แม้ภาษีจะสูงขึ้นก็นับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงแล้วครับ J and J มองไปข้างหน้าอย่างไร
สำหรับปี สองพันยี่สิบหก J and J ส่งสัญญาณค่อนข้างบวกเลยค่ะ เขาคาดว่าการเติบโตจะเร่งตัวขึ้น โดยคาดการณ์ว่ารายได้รวมจะโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์
มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์กันอยู่ตอนนี้ที่ประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์เสียอีกนะคะ
ฮะ น่าสนใจมากครับ แล้วปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ ที่เขามองไว้คืออะไรครับ
ค่ะ หลักๆก็คือในฝั่ง Innovative Medicine คาดว่าจะโตเร็วกว่าปี สองพันยี่สิบห้า แม้ต้องเจอการลดลงของยอดขาย Stelara
อืม
เขาประเมินโดยใช้curve การลดลงของยา Humira ของ AbbVie มาเทียบเคียงค่ะ
อ๋อ มีตัวเทียบ
ใช่ค่ะ แต่จะได้แรงหนุนจากการโตต่อเนื่องของยาสำคัญอื่น ๆ ที่มีอยู่อย่าง Darzalex, Tremfya, Carvykti, Rybrevant plus Lazcluze, Inlexzo รวมถึงยาใหม่ ๆ ที่คาดว่าจะได้รับการอนุมัติและเปิดตัวอย่าง icotrokinra สำหรับโรคผิวหนังอักเสบภูมิแพ้ค่ะ
ครับผม
ส่วนฝั่ง MedTech ก็คาดว่าจะโตเร่งขึ้นเหมือนกัน จากการยอมรับในนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่ทยอยเปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ที่มีแผนจะเปิดตัวปีหน้าอย่าง Shockwave ซี ทู Aero Lens Tecnis รุ่นใหม่ ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ การยื่นขออนุมัติหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด Ottava ค่ะ อันนี้เป็นที่จับตามองมาก
คาดการณ์ปี สองพันยี่สิบหก ที่ดูดีกว่าตลาดคิดนี่น่าสนใจมากครับ แสดงว่า J and J ค่อนข้างมั่นใจใน pipeline ยาและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะมาช่วยชดเชยผลกระทบจาก Stelara แล้วก็ขับเคลื่อนการเติบโตต่อไปได้ดี โดยเฉพาะการยื่นขออนุมัติหุ่นยนต์ O T T A V นี่ ถ้าสำเร็จก็น่าจะเป็น game changer ที่สำคัญเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ O T T A V นี่ถือเป็นความหวังสำคัญเลย ที่จะทำให้ J and J กลับมาแข่งในตลาดหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดได้เต็มศักยภาพอีกครั้ง นอกจากนี้ก็ยังมีpipeline อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกนะคะ เช่นการยื่นขออนุมัติหรือข้อมูลคลินิกระยะสุดท้ายของยา Imaavy หรือ nipocalimab สำหรับโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันหลายชนิด
ครับ
การขยายข้อบ่งใช้ของ Spravato สำหรับภาวะซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษา ที อาร์ ดี Tremfya สำหรับลำไส้ใหญ่อักเสบ ยู ซี และข้ออักเสบสะเก็ดเงิน พี เอส เอ Akeja สำหรับมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็การใช้ยา Talvey ร่วมกับ Tecvayli สำหรับมะเร็งเม็ดเลือดขาวไมอิโลมา เอ็ม เอ็ม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนการเติบโตในอนาคตค่ะ
ฟังดูแล้ว J and J จะเอาบทในมือรออยู่อีกเพียบเลยนะครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ ผลประกอบการไตรมาส สาม ของ J and J ออกมาแข็งแกร่งกว่าคาด โดยเฉพาะเมื่อดูถึงแรงกดดันมหาศาลจาก Biosimilar ของ Stelara การเติบโตหลักๆ มาจาก Oncology ที่ร้อนแรงต่อเนื่อง แล้วก็นวัตกรรมใน MedTech โดยเฉพาะ Cardiovascular
ค่ะ
การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ที่จะแยกธุรกิจ Orthopedics ออกไปก็เป็นการปรับทัพครั้งใหญ่เพื่อมุ่งเน้นธุรกิจที่มีศักยภาพสูงกว่า และแนวโน้มอนาคต โดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังดูเป็นบวกแล้ว ทั้งหมดนี้มีความหมายยังไงในภาพใหญ่ครับ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือ J แอนด์ J กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เขาไม่ได้นิ่งเฉยต่อความท้าทาย โดยเฉพาะการหมดสิทธิบัตรยาสำคัญ แต่กำลังปรับตัวอย่างจริงจัง ด้วยการเดิมพันกับนวัตกรรม แล้วก็มุ่งเน้นไปที่กลุ่มธุรกิจที่มีโอกาสโตสูง
ครับ
การแยกธุรกิจ Orthopedics ที่ถึงแม้จะเป็นธุรกิจดั้งเดิมและใหญ่ก็เพื่อทำให้ J แอนด์ J ที่เหลืออยู่เนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น สามารถจัดสรรสทรัพยากรไปสู่การวิจัยพัฒนาหรือการควบรวมกิจการในกลุ่มที่เป็นอนาคตได้เต็มที่ มันคือการปรับโครงสร้างเพื่อสร้าง J แอนด์ J ยุคใหม่ ที่เน้น Innovation ทางการแพทย์ที่ล้ำหน้ายิ่งขึ้นค่ะ
น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่า การปรับโครงสร้างให้กระชับและมุ่งเน้นมากขึ้นครั้งนี้ จะเปิดประตูไปสู่อะไรต่อไป เมื่อ J and J มีอิสระและความคล่องตัวมากขึ้นหลังแยก Orthopedics ออกไปแล้ว เราอาจจะได้เห็นการเร่งเครื่องพัฒนานวัตกรรมภายในที่น่าทึ่ง หรืออาจจะเป็นดีล เอ็ม แอนด์ เอ ครั้งใหญ่ในกลุ่มธุรกิจหลักที่เหลือ เช่น Oncology หรือ Cardiovascular เพื่อเสริมแกร่งแบบก้าวกระโดดหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของยักษ์ใหญ่ในวงการสุขภาพรายนี้ครับ
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะคะ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย แล้วเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกๆวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จากทำ ฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ